สวัสดีค่ะคุณดูที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับนกอีกเช่นเคย ใน Sri_Jittra23LoveTarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่และก็ไพ่ Oracle ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ นะฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน topic ที่ว่า เป็น Pick a card นะคะวันนี้นะ topic ของเราก็คือ เสน่ห์อะไรที่ทำให้คนอื่นนะคะหลงรักในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเสน่ห์อะไรนะที่ทำให้คนทุกคนเขาแบบชอบคุณชื่นชมคุณนะคะ ส่วนตัวของแม่หมอเองนะคะ มีความรู้สึกว่า คนที่มีเสน่ห์เนี่ย มันเป็นอะไรเหมือนแบบ มันเหมือนคนที่มีบุญนะคะนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเสน่ห์แต่ถามว่าเสน่ห์สร้างได้ไหมสร้างได้นะ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ฟ้าประทานมาให้นั่นเองนะคะ แบบว่าเขาเรียกว่ามีบุญเก่าเยอะนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีเสน่ห์เนาะนะคะไม่ว่าคุณจะสวยหรือคุณจะเป็นคนหน้าตาธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะจากหน้าตาธรรมดา ก็ทำให้คุณดูเป็นคนที่สวยขึ้นได้นะคะ หรือนะคะสำหรับบางคนแบบหน้าตาสวยมากๆเลย แต่ว่าคุณทำตัวแบบไม่น่ารักไม่มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ความสวยที่คุณมีอยู่เนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ความสวยของคนเราไม่ได้ยั่งยืนแต่เสน่ห์ส่วนตัวต่างหากที่ยั่งยืน แต่ถ้าสมมุติว่าใครทั้งสวยทั้งมีเสน่ห์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญของเขานะคะของคนคนนั้นน่ะนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเสน่ห์อะไรนะคะที่ทำให้ คนตกหลุมรักคุณชอบคุณนะคะ มีการ์ดให้เลือกกัน 3 กองนะ 1 นะคะ 1 อยู่ตรงนี้นะ 2 2 ตรงนี้แล้วก็ 3 ค่ะทำจิตให้นิ่ง ทำจิตให้เป็นสมาธิ แล้วก็เลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ โอเค ถ้าเลือกกันได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ อันนี้ขอหยิบมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ 1 2 3 นะ สำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสน่ห์อะไรที่ทำให้ทุกคนตกหลุมรักคุณนะ แล้วก็ชื่นชอบในตัวคุณ เดี๋ยวเราจะมาวางไพ่ High Priestess นะคะ ว้าว The Magician นะ Nine of Coins นะคะ บอกอะไรได้บ้าง3ใบนี้นะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ เป็นคนที่คาดเดายากนะ ด้วยความเป็น High Priestess นะคะ คาดเดายาก คุณเป็นคนมีหลากหลายอารมณ์นะคะในตัวเองนะ คุณไม่ได้หวานอย่างเดียว คุณไม่ได้เปรี้ยวอย่างเดียวนะคะ คุณไม่ได้เซ็กซี่อย่างเดียว คุณไม่ได้น่ารักอย่างเดียว คุณมีทุกอย่างนะคะ ผสมกลมกลืนกันอยู่ในนั้นนะคะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่า คุณจะเอา สิ่งต่างๆออกมาใช้ในเวลาไหนนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะ Magician คุณสามารถรู้ได้ว่าคุณจะเอาความน่ารักออกมาใช้ในเวลาไหนแล้วมันจะได้ผลนะ คุณสามารถรู้ได้ว่าคุณจะเอาความเซ็กซี่ออกมาใช้ตอนไหนแล้วมันจะได้ผล คุณเป็นคนที่ฉลาดที่จะรู้ว่าคุณต้องทำอย่างไรนะคะ คุณมีคุณสมบัติหลายอย่างเลยในตัวเองนะคะ แล้วก็นะคุณรู้ว่าเมื่อไหร่นะคะควรทำอะไรนะคะ นั่นคือตัวคุณเองนะ แล้วคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความโรแมนติกนะ บางครั้งคุณก็เป็นคนที่ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใสๆนะ แต่บางครั้งคุณก็ดูเหมือนคนที่แบบมีความลึกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งคุณดูไร้เดียงสานะ บางครั้งคุณดูเป็นคนที่แบบจัดจ้านนะ จัดจ้านแต่น่าดึงดูดน่าสนใจนะคะ High Priestess นี่เขาเป็นพลังงานแห่งราชินีพระจันทร์นะ มันจะมีความที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว เสน่ห์เย้ายวนด้วยนะคะ มี Sex Appeal สูงด้วยนะคะสำหรับราชินีพระจันทร์นะ แล้วก็คุณยังเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี พูดจาเขาเรียกว่าพูดเก่งอ่ะสามารถเอาชนะใจทุกคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณได้นะคะ แม้กระทั่งบางคนที่เขาแบบ ไม่ได้สนิทชิดเชื้อกับคุณ แต่พอเขาได้ยิน คุณพูดอะไรหรือแสดงความคิดเห็นอะไรเพียงแค่ไกลๆนะคะ หรือผิวเผิน เขาก็ให้ความสนใจในตัวคุณทันที เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีของอ่ะคุณเป็นคนที่มีความรู้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดด้วย สิ่งเหล่านี้นะคะ มันยิ่งเพิ่มพูนความมีเสน่ห์ให้กับคุณนะ คุณรู้ว่าคุณต้องแบบ อย่างเช่นคุณจะไปที่ไหนคุณจะไปงานอะไรไปออกงาน คุณรู้ว่าคุณต้องแต่งตัวยังไง คุณจะเป็นคนที่ทำอะไรถูกกาลเทศะอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งการพูดนะคะ หรือการแสดงออกนะคะของคุณ แม้กระทั่งความโกรธ หรือแม้กระทั่งอารมณ์ที่มันเป็นด้านลบอ่ะ คุณยังทำให้มันออกมาดูกลมกล่อมแล้วก็พอดีอ่ะ คุณเป็น เขาเรียกว่าคุณเป็นภาพในฝันของผู้หญิงหลายๆคนนะคะ คนที่เลือกกองที่1นะ ผู้หญิงหลายๆคนก็อยากจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่มันไม่สามารถที่จะเป็นกันได้ทุกคนนะคะ เพราะว่า ความเป็น High Priestess Magician แล้วก็ Nine of Coins เนี่ยคือมันมารวมอยู่ในคนคนเดียว คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ จะบอกว่าโชคดีก็ใช่ หรือจะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความฉลาด คุณเลยสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ดี มันก็ใช่อีกเช่นกันนะคะ มันเรียกว่าฟ้าประทานสิ่งนี้มาให้กับคุณเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำ แล้วที่สำคัญนะคะคุณยังเป็นคนที่แบบ พยายามนะคะหาความรู้เพื่อที่จะเติมความเป็นคุณนะคะ เติมเต็มหลายๆอย่างลงไป เพราะคุณรู้ว่าการที่แค่เป็นคนสวย หรือการที่แค่เป็นคนมีเสน่ห์เนี่ย มันไม่ได้จะเกิดจากแค่การที่อยู่ดีๆมันก็เป็น แต่คุณมีความรู้สึกว่ามันเกิดจากการที่คุณเรียนรู้นะคะ หรือรู้อะไรจริงๆสักอย่างนะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณมั่นอกมั่นใจในสิ่งที่คุณรู้นะคะ มีความรู้ แล้วมันก็ยิ่งทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เข้าไปอีกนะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรมันก็ดูแบบเหมือนคนรู้จริง เหมือนคนที่เป็น เอ็กซ์เพิร์ท ในทุกๆด้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณค่อนข้างเป็นผู้หญิงที่แบบครบเครื่องอะนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะ แล้วก็อีกอย่างนะ คุณยังเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี เซ็กซ์ a พ e a l สูงมากในสายตาของเพศตรงข้ามนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดู คุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบ ต่อให้คุณไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าสวยหรืออะไร แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ เสน่ห์ในที่นี้รวมไปถึงเสน่ห์ทางกายด้วยนะคะ ค่อนข้างเย้ายวน ค่อนข้างเป็นคนที่มีรูปร่างดีนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่แต่งตัวเก่งอะนะ ฉลาดที่จะแต่งตัว ฉลาดที่จะกลบจุดด้อย แล้วก็ดึงจุดเด่น ตรงนี้แหละค่ะที่มันทำให้มันเป็นอะไรที่ น่าค้นหาสำหรับคนหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามคุณ หรือว่าผู้หญิงด้วยกัน หรือว่าเพื่อนด้วยกัน เขาต่างก็รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์จังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่คุณเนี่ย ทำให้มันพอดี ไม่ได้ออกมาดูแบบ มากจนเกินไป หรือไม่ดูน้อยจนเกินไปอ่ะ คุณรู้ว่าอะไรที่คุณทำได้นะคะ บางคนนะ เห็นไหม แบบเหมือนในรูปเนี้ยนะคะ Nine of Coins ใส่หมวกใบใหญ่ๆ อะไรเงี้ย สำหรับบางคนอาจจะดูเคอะเขิน แต่คุณทำมันออกมาดีมากๆนะคะ <laughs> นี่คือความเป็น High Priestess แล้วก็ Magician จริงๆเลยนะคะ อันนี้ขอชื่นชมเลย พอเราอ่านไปแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า โอ้ พลังงานนี้มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่ามีแรงดึงดูดมากนะคะ แล้วก็คนที่เป็นเพศตรงข้ามเนี่ยเขามักจะเขาเรียกว่า ตกหลุมรักคุณนะ ตกหลุมไม่ใช่รักอ่ะ เรียกว่า ตกหลุมความเสน่หาให้กับคุณนะคะ ตรงนี้นะ แล้วมันทำให้คุณเป็นอย่างไรเสน่ห์ตรงนี้ มันทำให้คุณเป็นคน เขาเรียกว่าทำให้คุณสามารถที่จะได้สิ่งต่างๆที่คุณต้องการมาได้ ด้วยเสน่ห์ของคุณนั่นเอง ด้วยวิธีการพูดของคุณนะคะ ที่มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดอะ แต่มันมีอะไรที่ทำให้คนที่คุณคุยด้วย หรือว่าคุณต้องการอะไรสักอย่างจากคนคนนั้นเนี่ย เขาให้คุณได้ แล้วเขาก็ อยู่ดีๆเขาก็อยากจะให้คุณน่ะ นะคะ <laughs> ตรงนี้แปลก ไม่แปลก จะบอกว่าแปลกก็ได้ ไม่แปลกก็ได้นะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะส่งเสริมให้คุณไปอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันต้องยอมรับจริงๆว่าความมีเสน่ห์เนี่ยแหละค่ะ ความมีเสน่ห์ ก็คือจุดสิ่งที่ทำให้เราไปอยู่ ในจุดที่เขาเรียกว่า มีคนสนับสนุนอะไรแบบนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็นะคะสำหรับตัวคุณก็เหมือนกันนะคะ มี Nine of Coins ด้วย มันทำให้คุณที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคนที่เขาเรียกว่ารักใคร่คุณชอบพอคุณ แล้วก็คอยสนับสนุนคุณนั่นเองนะคะ <laughs> นั่นคือชาวกองที่1นะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มให้อีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะ มีอะไรอีกที่ไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับเสน่ห์ส่วนตัวของคุณนะคะ Queen of Cups นะคะ ว้าว ไพ่ทุกใบของคุณนะคะ มันค่อนข้างเป็นอะไรที่เย้ายวนจริงๆเลยอะAce of Cups นะคะ ดึงดูดความรักมาให้กับคุณด้วยนะ ต้องยอมรับเลยตรงนี้นะคะ คุณเป็นราชินีนักรักเลยทีเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองอะคุณมีความรู้สึกว่าคุณพูดกับใครนะคะ เขาก็จะหลงเสน่ห์คุณ คุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแหละ แต่ว่าคุณแสดงออกมาได้อย่างพอดีนะคะ ทำให้คนที่เขาอยู่รอบข้างคุณ แม้ถึงเขาจะรู้ว่าคุณเฟลิร์ต แม้ถึงเขาจะรู้ว่าคุณกำลังโปรยเสน่ห์ แต่เขาก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะหลงรักคุณนะคะ มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า มันดูเย้ายวนไปตั้งแต่กิริยาอาการนะคะ สายตาท่าทางนะคะ เขาเรียกว่าภาษากายนะคะ ภาษาดวงตาอะไรทุกอย่างนะ แล้วก็จุดนี้นี่เองนี่คะที่ทำให้คุณเป็นคนที่มีคนเข้ามารักคุณแล้วก็ชื่นชมคุณอย่างมากมาย แล้วมันก็จะนำพาสิ่งที่ดีๆมาให้คุณด้วย รวมถึงนะคะ อาจจะนำพาความรักดีๆนะคะ หรือว่าคนที่เขาดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ เอาเป็นว่า <laughs> ใครที่เลือกกองที่1เราอิจฉาคุณมากๆเลยนะคะ ในความที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์ แบบที่ทุกคนต้องการนะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วสำหรับชาวกองที่1นะ ต่อมาเราจะมาดู กองที่2บ้างนะคะ ว่าใครที่เลือกกองที่2เป็นยังไงนะ <clears throat> The Emperor นะคะ Six of Cups นะ ขอวางก่อน The Emperor Six of Cups นะคะ Ten of Cups เสน่ห์ของคุณคืออะไร เสน่ห์ของคุณคือความจริงจัง คือความเป็นคนที่ เขาเรียกว่า จริงจัง มั่นคง นะคะ แล้วก็เด็ดเดี่ยว นี่คือความมีเสน่ห์ของคุณ แล้วคุณก็ไม่ใช่ว่าจะแค่จริงจังอย่างเดียวนะ รวมถึงคุณเป็นคนที่มีความโรแมนติกด้วยนะคะ คุณชอบช่วงเวลากลางคืนนะ คุณได้ใช้ช่วงเวลากลางคืนเนี่ย เขาเรียกว่าทำสิ่งต่างๆมากมายนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นแค่ The Emperor จริงจังไปทุกเรื่องนะคะ คุณในความจริงจังของคุณ ในความเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เด็ดเดี่ยวหรือความเป็นผู้นำเนี่ยคุณก็ยังมีความรักความโรแมนติกนะคะในตัวของคุณเองนะแล้วคุณก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆด้วยคุณเป็นคนที่รักพวกพ้องนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีลูกน้องหรือมีไม่ใช่เฉพาะครอบครัวที่เป็นญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ลูกนะคะคุณจะรักคนที่อยู่ในแวดวงของคุณนะคะคุณจะเป็นคนที่ดูแลนะคะช่วยเหลือแล้วก็ให้ความเขาเรียกว่าให้ความดูแลเอาใจใส่คนที่อยู่รอบข้างคุณ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมากๆนะคะเป็นคนที่มี ความรักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ จะบอกว่าเจ้ายศเจ้าอย่างด้วยก็ใช่เช่นเดียวกันความเป็น The Emperor นะคะเจ้ายศเจ้าอย่างเนาะ แม่หมอขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ มีความเจ้ายศเจ้าอย่างแต่มีน้ำใจนะหกถ้วยนะคนมีน้ำใจคนที่มีความรักเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างมากๆนะคะรักในพวกพ้องเพื่อนฝูงของตัวเองรักครอบครัวด้วยนะคะคุณจะให้ความสำคัญกับความเป็นภาพรวมในชีวิตคุณที่ไม่ใช่เฉพาะตัวคุณเองแต่เป็นคนที่อยู่รอบข้างตัวคุณไม่ว่าใครจะมีความเดือดร้อนนะคะใครจะมีอะไรคุณมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะต้องไปแสดงน้ำใจนะอันนี้เป็นจุดเด่นของคุณมากๆเลยแล้วมันก็นะคะในการที่คุณช่วยเหลือคนอื่นคุณมีน้ำใจกับคนอื่นแน่นอนนะคะในจุดนี้เนี่ยมันจะช่วยเขาเรียกว่านำพาให้คุณนะคะยิ่งมีเขาเรียกว่ามีชีวิตที่เขาเรียกว่าก้าวกระโดดแล้วก็มีความมั่นคงนะคะสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่ปูพื้นฐานให้กับคุณในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคุณเป็นคนที่รักครอบครัวเสียสละเพื่อคนในครอบครัวเสียสละนะคะความสุขส่วนตัวเป็นคนที่เขาเรียกว่า กล้าตัดสินใจด้วยนะคะคุณมีภาวะผู้นำมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเพิ่มเติมอีกนะคะว่าเสน่ห์ส่วนตัวของคุณมีอะไรอีกนะ ไม่ว่าคนในครอบครัวของคุณจะเผชิญกับอะไรนะคะ คุณมีความสุขคุณจะเข้าไปแก้ปัญหาให้กับเขานะ Page of Wands นะคะคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนที่มีไฟอยู่ตลอดเวลาคุณเป็นคนที่เติมนะคะเติมเขาเรียกว่าเติม energy บวกให้กับคนรอบข้างได้มากๆเลยนะไม่ว่าใครกำลังจะแบบหมดไฟหรือใครกำลังจะแบบว่าอ๋อฉันกำลังจะหมดแสงแล้วนะคุณจะเป็นคนที่เติมไฟให้พวกเขาเหล่านั้นได้ตลอดเวลานะคุณเป็นคน ที่มีความเป็น Page of Wands นะคะนั่นคือมีความมีไฟในตัวเองนะคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าเวลาใครได้อยู่ใกล้คุณเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาท้อเลยอะจากที่เขาแบบท้อๆอยู่จากที่เขาแบบเขาเรียกว่าเบื่อหน่ายในชีวิตหรืออะไรก็ไม่สำเร็จพอเขามาอยู่ใกล้คุณเขามีความรู้สึกว่าเขาได้รับพลังงานบวกนะคะ พลังงานบวกนี้ทำให้เขาสามารถที่จะสู้ต่อได้นะเขามองคุณเป็นคนพิเศษจริงๆคนรอบข้างของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกเต้ามีบริวารนะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างจะมี energy บวกๆนะคะให้กับลูกๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้านาย คุณก็เป็นเจ้านายที่ลูกน้องรู้สึกให้ความเคารพนะคะ ให้ความเคารพเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่เลยแหละนะคะ บางท่านบางคนสามารถมีบุตรบุญธรรมที่เขาแบบเขาไม่ได้เกี่ยวพันกับคุณทางสายเลือดแต่เขาเคารพคุณมากๆนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนมีน้ำใจแล้วเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงมากๆนะคะ นั่นคือความเป็นคุณ แล้วก็คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ถือเกียรตินะคะ ถือเกียรติของตัวเอง อะไรที่มันจะทำให้คุณเป็นคนที่เสียศักดิ์ศรีนะคะ หรือมีความรู้สึกว่า แบบเนี้ย คนที่เป็นผู้ใหญ่เขาไม่ทำนะ คุณจะเป็นคนแบบนี้นะคะ คุณจะไม่ทำอะไรที่มันดู discredit ตัวเองเลยนะคะ คุณไปที่ไหน คุณต้องแต่งตัวดี คุณต้องทำอะไรสมเกียรติสมฐานะของคุณ คุณจะไม่ให้ใครมาว่ากล่าวเลยว่าโอ้คุณแต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะหรือคุณพูดจาไม่ถูกกาลเทศะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่อยู่ในตัวคุณมันมีแต่ความแบบเขาเรียกว่าพอดีพอเหมาะในความเป็นผู้นำ คุณเป็นคนที่พูดแล้วมีคนเชื่อนะคะ เป็นคนที่มีภาวะผู้นำ คุณพูดแล้วทุกคนต้องฟังนะคะ นี่แหละคือตัวคุณเนี่ยมีอะไรอีกเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้าเสมอ คุณรู้สึกกับตัวเองอย่างนั้น แล้วมันเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณกล้าลองในสิ่งที่หลายๆคนไม่กล้านะคะ <laughs> บางท่านบางคนชอบเล่นกีฬาผาดโผนแล้วชอบอะไรที่แบบเขาเรียกว่าคนอื่นไม่ทำอะแต่คุณทำอะนะคะ ทำแล้วดีด้วยนะ ไม่ใช่ทำแล้วไม่ดีนะ นั่นคือความเป็นคุณจริงๆเลยชาวกองที่2คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของความเป็นผู้นำในเรื่องของความเด็ดเดี่ยวจริงๆนะคะ คุณเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคังคุไบอะคุณเห็นไหม <laughs> ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ หมายความว่าคุณเป็นคนที่สามารถปลุกจิตวิญญาณของคนอื่นได้นะคะ ปลุกความมีไฟ ให้ตัวคุณเอง และก็ยังเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นๆรอบข้างคุณด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรที่มันท้าทายเสมอนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ น่านับถือ น่ายกย่องจริงๆนะคะ สำหรับชาวกองที่2นะ ฟังแล้วมันแบบนะ มันดูใจฟู มันดู ได้พลังงานบวกจริงๆนะคะ นะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูชาวกองที่3นะ จบไปแล้วสำหรับกองที่2นะคะ ความเป็น The Emperor ความเด็ดขาด ความมีวุฒิภาวะของคุณ ความเป็นพลังงานบวกของชาวที่2ชาวกองที่2มันเป็นอะไรที่แบบแม่หมออ่านแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าชอบอะนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูคนที่เลือกกองที่3ว้าว Energy ของคุณมีอะไรบ้างนะ The Universe นะคะ ก็คือ The World นั่นเองนะ คุณเป็นคนที่มีความพอใจนะคะในตัวเองนะ ไม่ว่าคุณจะรวยเงินแสนหรือว่ารวยเงินล้าน แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่พอใจอะไรในชีวิตของตัวเองนะคะ คุณพอใจและคุณก็ทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีค่านะ คุณเป็น Ten of Coin นะคะ 10 เหรียญนะ ต่อให้คุณไม่ได้มีเงินเป็น 10 ล้าน คุณมีเงินแค่แสนเดียว แต่เชื่อไหมคุณรู้สึกว่าคุณเป็นเศรษฐี เพราะว่าคุณเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ แล้วคุณก็เขาเรียกว่า เป็นคนที่ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าความสำเร็จของคุณหรือสิ่งที่คุณพอใจนั้นมันไม่ใช่อะไรที่ยากเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นความพอใจมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆ คุณเป็นคนที่ <laughs> เชื่อไหมบางท่านบางคนนะคะ ซื้อเสื้อผ้าราคาไม่แพงแต่สามารถแต่งตัวดีได้อะคนอย่างคุณนะ คุณมีความเป็น Ten of Coin คุณดูหรูหรานะ คุณดูเป็นคนที่มีอะไร ทั้งๆที่คุณอาจจะไม่ได้มีมากเท่าคนอื่นนะคะ สิ่งที่แม่หมอกำลังจะ สื่อสารถึงคุณหมายความว่าคุณพอใจในตัวเองนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าการที่เราเป็นคนที่มีความพอใจในตัวเองเนี่ย เราจะเป็นคนเหมือนคนที่เต็มอยู่ตลอดเวลา เต็มในที่นี้หมายถึงเต็มในเรื่องของความสุขนะคะ ไม่ใช่เรื่องแบบน้ำเต็มแก้วไม่ฟังใครนั้นคนละประเด็นนะคะ คนละอัน คนละความหมายนะ ต่อให้คุณมีเงินไม่มาก คุณก็จะมีความสุข คนอื่นเขาไม่ได้รู้หรอกค่ะ ว่าคุณมีมากหรือมีน้อยนะ แต่คุณมีความสุข เขารู้ว่าคุณเป็นคนมีความสุขนั่นเอง คุณก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข คุณสามารถหาความสุขได้ง่ายๆ จากสิ่งที่มันอยู่รอบข้างของคุณ ความสุขของคุณมันไม่ได้ยากเลยนะคะ บางท่านบางคนนะ แค่ขับรถไปต่างจังหวัด ไม่ต้องถึงกับไปต่างประเทศอ่ะคุณก็มีความสุขได้ แล้วคุณก็เป็นคนที่ เปิดโอกาสรับสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า อ้าแขนรับทุกๆอย่าง ทุกๆคนนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีพลังงานบวกที่จะส่งต่อให้กับคนอื่นๆนะคะ คุณมีเขาเรียกว่า คุณมีค่าในตัวเองนะคะทำให้คนอื่นมีความรู้สึกว่าตัวเขาก็สามารถมีค่าได้เช่นกันนี่นะคะ อย่างถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนนะคะกัลยาณมิตรหรือคนที่อยู่รอบข้างคุณแล้วเขารู้สึก fail นะเขารู้สึกว่ามัน fail พอเขามาอยู่ใกล้คุณเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้อง perfect นี่นานะเราก็สามารถมีความสุขได้เพราะว่าคุณส่งต่อพลังงานเหล่านั้นให้กับคนอื่นๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่แต่งตัวดีด้วยนะคะ คุณเป็น Ten of Coins คุณมีความสุข คุณดูหรูหรา คุณดูทันสมัยนั่นคือเสน่ห์ของคุณนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่า ความทะเยอทะยาน ชอบความท้าทายนะคะ อะไรที่มันได้มาแบบ มันได้แบบต้องแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ชอบอ่ะ มันเป็นเกมนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกม หรือว่าชอบแข่งขันกับคนอื่น หรือเป็นคนไม่น่ารักอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ แต่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย อะไรที่มันค่อนข้างยาก ดูมันเล่นเกม ดูมันได้มายากๆ คุณชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเห็นสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเรื่องของความสนุกด้วยนะคะ นะ The World นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกว่า คุณเป็นยังไงได้อีกนะ Seven of Wands เห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่มี passion น่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรง่ายๆนะคะ คุณมีความสุขได้ง่ายนะ อันนี้มันคนละประเด็นนะคะ คุณมีความสุขได้ง่ายๆ แต่คุณเป็นคนไม่ย่อท้อนะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณ คุณมองมันในแง่ดีอะ คุณมีความสุขต่อให้มันเป็นเรื่องที่ยากลำบาก แต่คุณก็สามารถมีความสุขได้นะคะ อะไรอีกฮะ Ace of Swords นะคะ 8 ดาบนะคะ คุณเขาเรียกว่าอะไรดีอะ ต่อให้สิ่งนั้นมันยาก ต่อให้สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขามองว่ามันไม่โอเคนะ หรือมันจะต่อให้มันจะเป็นสิ่งที่คนอื่นมองว่ามันทำร้ายคุณหรือมันอะไรก็ตาม แต่คุณไม่รู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะ คุณมีความรู้สึกมันท้าทายดีนะ คุณเป็นคนที่ชอบงานยากนะคะ และคุณก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่ารอคอยอะไรได้อะนะ ต่อให้มันเนิ่นนานแค่ไหนก็ตามนะคะ พลังงานความสุขของคุณ คุณมองทุกอย่างอย่างในแง่ดีนะคะ คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อให้ชีวิตเจออุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ 7 ดาบ 8 ดาบนะ แต่คุณไม่สนใจ คุณมีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของฉัน คุณยิ้มสู้กับทุกๆอย่างที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าสักวันฉันต้องได้ดีนะ นั่นคือพลังงานของชาวกองที่3นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้คุณอีกหน่อย เพราะว่าคุณค่อนข้างจะมีความ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ท้าทายนะคะ ขออีก2ใบสำหรับชาวกองที่3นะคะ The Hermit นะ เสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณเรียนรู้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าอุปสรรคทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยมันทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่กลัวเลย คุณมีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันยากๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณแบบเขาเรียกว่าฉลาดปราดเปรื่องนะคะ อีกสักใบนะสำหรับชาวกองที่3นะคะ The Lovers นะคะ คุณหลงไหลในทุกสิ่งที่มันเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละนะคะ คุณหลงไหลในสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เป็นชีวิตของคุณ และในเมื่อคุณหลงไหลมัน ก็มีคุณหลงไหลคุณเช่นเดียวกันนะคะ เสน่ห์ของคุณนะ สิ่งที่คุณเป็น มันดึงดูดความรักดีๆเข้ามาหาคุณ มันดึงดูดคนรอบข้างที่ดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ดี จะได้เจอความรักที่ดี จากความที่คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนที่รู้จักรอคอยนะคะ แล้วก็ไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดๆเลยนะคะ การที่ใครคนหนึ่งที่เขาจะเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย เขาย่อมมองคุณสมบัติที่มีอยู่ในตัวเรา และเรามีคุณสมบัติเช่นไร เราย่อมได้เจอคนที่มีคุณสมบัติเช่นเดียวกันนะคะ เขาเรียกว่าศีลเสมอกัน ทัศนคติตรงกันนะคะ มันจะดึงดูดซึ่งกันและกันเข้ามานะคะ นั่นคือ ชาวกองที่3นะคะ ความพอใจนะคะ อะไรง่ายๆทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับคืนนี้เราต้องลากันไปแล้ว ตอนที่อัดคลิปอยู่นี้มันเป็นช่วงเวลาประมาณสัก เที่ยงคืนกว่าๆเกือบจะตีหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าแม่หมอยังไม่นอนนะ อยากจะทำคลิปออกมาให้คุณได้เล่นกันนะคะ เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมา ดูดวงส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจอย่างอื่นด้วยนะคะ เราอาจจะเว้นกันไป 2-3 วัน 3-4 วัน แต่ว่าเราก็จะกลับมาเจอกันอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเว้นไปสักพักหนึ่งนานบ้าง เร็วบ้างอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้ที่ LINE ID ที่จะให้ไว้นะคะใน description ด้านล่างนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอด แล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกใหม่ๆ FC ใหม่ๆนะคะ เอาไว้เราพบกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ